คอลัมน์เสียบซึ่งหน้า ถึงคิวนายร้อยตำรวจ สี่สิบถึงสี่สิบสาม แม้เหลืออีกกว่า เจ็ด เดือน จะถึงห้วงเวลาการเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แต่แวดวงสีกากีก็เริ่มขยับ เริ่มจัดเตรียมการอำลาเครื่องแบบผู้พิทักษ์สันติราษฎร์วาระประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันแล้ว ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีการประกาศรายชื่อตำรวจที่มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ และจะพ้นจากราชการเพราะเกษียณอายุ เมื่อสิ้นปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปก่อนหน้านี้ ล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สำนักงานกำลังพลก็ส่งหนังสือเวียนแจ้งการประกาศรายชื่อตำรวจที่มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ และจะพ้นจากราชการเพราะเกษียณอายุ เมื่อสิ้นปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อีกครั้ง พร้อมแจ้งการพิจารณาผู้สมควรได้รับประกาศเกียรติคุณในวาระครบเกษียณ โดยแจ้งให้ตำรวจผู้มีรายชื่อเกษียณอายุเมื่อสิ้นปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตรวจสอบความถูกต้อง ยศ ชื่อ ชื่อสกุล และตำแหน่ง เพื่อการแก้ไข รวมทั้งแจ้งให้จัดทำบัญชีรายชื่อผู้สมควรและไม่สมควรได้รับประกาศเกียรติคุณ ส่งมาที่สำนักงานกำลังพล ภายใน สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก่อนประกาศรายชื่อผู้ได้รับประกาศเกียรติคุณในวาระครบเกษียณอีกครั้ง ตรวจสอบบัญชีรายชื่อตำรวจที่มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ และจะเกษียณอายุราชการปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีทั้งสิ้น ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ราย แบ่งเป็นชั้นสัญญาบัตร ยศพลตำรวจเอกลงไปถึงร้อยตำรวจตรี จำนวน ห้าพันเก้าสิบเก้า ราย ชั้นประทวน ยศดาบตำรวจ จำนวน แปดสิบแปด ราย สองเฉพาะนักเรียนนายร้อยตำรวจหรือนรต.ปีนี้ ส่วนใหญ่อยู่ในรุ่น สี่สิบ รุ่น สี่สิบเอ็ด และรุ่น สี่สิบสอง มีรุ่น สี่สิบสาม เกษียณประมาณ สิบ กว่ารายเท่านั้น นรต.สี่สิบ งวดนี้เกษียณเกือบเกลี้ยงรุ่น มี เจ็ดถึงแปด ราย อาทิ พลตำรวจโทวัฒนายี่จีน ผู้บัญชาการภาคหนึ่ง พลตำรวจโทวัฒสิทธิ์สุดสงวน จเรตำรวจสบแปด พลตำรวจโทวิวัฒน์ชัยสังขะ จเรตำรวจสบแปด พลตำรวจตรีชูเกียรติภูกาพลอย ผู้บังคับการภูธรจังหวัดตราด และพลตำรวจตรีกิติสุขสมศักดิ์ ผู้บังคับการภูธรจังหวัดเพชรบุรี เป็นต้น เหลือไข่แดงเพียงพลตำรวจโทพิสิทธิ์ตันประเสริฐ ผู้บัญชาการภาคเจ็ด เกษียณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพียงหนึ่งเดียว นรต.สี่สิบเอ็ด รุ่นคนดังคนใหญ่คนโต เกษียณราชการ สามสิบเอ็ด ราย นำทีมโดย พลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชร ผบตร พลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึง รองผบตร พลตรียิ่งยศเทพจำนง ผู้ช่วยผบตร พลตำรวจโทสิทธิชัยโลกันภัย ผู้บัญชาการภาคแปด เป็นต้น แต่รุ่น สี่สิบเอ็ด ก็ยังเหลือเกษียณปี เจ็ดสิบ อีกหลายราย นรต สี่สิบสอง ปีนี้มีเกษียณอายุราชการอยู่ ยี่สิบเอ็ด ราย นำโดยพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์ รองผบตร พลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วม ผู้ช่วยผบตร พลตำรวจโทอุดรยอมเจริญ ผู้ช่วยผบตร พลตำรวจโทฉัตรชัยสุรเชษฐ์พงศ์ ผู้บัญชาการภาคสอง พลตำรวจโทกิติศักดิ์ดุรงควิบูลย์ ผู้บัญชาการภาคหก เป็นต้น รุ่นนี้กลุ่มใหญ่จะเกษียณปี เจ็ดสิบ มีหลงเหลือถึงปี เจ็ดสิบเอ็ด อยู่สองราย มีพลตำรวจโทไพศาลลือสมบูรณ์ จเรตำรวจ หัวหน้าจเรตำรวจที่ลาออกไปลงสมัครสส พลตำรวจตรีนพดลกรึ่งไกร รองผู้บัญชาการภาคห้า พลตำรวจตรีธีทวัฒน์ธุรกิจ ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่ง เป็นต้น ซึ่งรุ่นนี้ปี เจ็ดสิบ เกษียณหลายราย เมื่อเรียกว่าเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ถึงคิวเหล่าซีรีส์สี่ทยอยเกษียณอายุราชการ ถอดเครื่องแบบผู้พิทักษ์สันติราษฎร์กันแล้ว